ดูข่าวการแจกเงินของรัฐบาลต้องดูช่องนี้ ช่อง satangmedia ยิ่งดูยิ่งได้เงิน
ข่าวด่วนล่าสุดนะครับมีผู้พิการที่มีบัตรคนจนหลายคนรอเงิน200 บาทที่กระทรวงการคลังบอกว่าจะโอนให้บัตรคนจนในวันนี้สรุปแล้วจะได้หรือไม่เดี๋ยวมาดูกันนะครับหากคุณชอบดูข่าวการแจกเงินของรัฐบาลนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้และอย่าลืมด้วยนะครับติดตามข่าวสารการแจกเงินของรัฐบาลถ้าคุณเป็นคนไทยไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหนคุณอาจจะได้รับสิทธิ์รับเงินอยากรู้ว่าคุณได้รับเงินอะไรบ้างกดติดตามช่องสตางค์มีเดียยิ่งดูยิ่งได้เงินและอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งด้วยคุณจะไม่พลาดข่าวสารการแจกเงินในทุกๆวันกับช่องสตางค์มีเดียนี้นะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนี้สตางค์ได้รับสายคุณผู้ชมหลายท่านนะครับโทรมาถามสตางค์ว่าเงิน200ยังไม่ได้เลยซึ่งเป็นเงินคนพิการนะครับที่มีบัตรคนจนเนี่ยที่เขาบอกว่าเขาจะให้คุณ200นะครับล่าสุดสตางค์ก็โทรถามกระทรวงการคลังยังไม่มีการรับสายก็เลยไปสอบสืบหานะครับสืบค้นจากแฟนเพจ Facebook ที่เชื่อถือได้นะครับจากทางแฟนเพจสวัสดิการทันข่าว 4.0 เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยผู้พิการไม่ปลื้มเพราะเงิน200ที่บอกจะเพิ่มให้ในบัตรคนจนยังไม่เข้านะครับคือหลายคนเนี่ยรู้แล้วว่า800 บาทเนี่ยเข้าบัญชีแล้วแต่เงิน200ในบัตรคนจนเนี่ยยังไม่เข้าตอนนี้เนี่ยก็กำลังรอหน่วยงานรัฐชี้แจงนะครับสื่อทุกสื่อตอนนี้กำลังติดต่อเจ้าหน้าที่รัฐอยู่เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้เงิน200ในบัตรคนจนยังไม่ผิดปกตินะครับยังไม่มีใครได้แต่ถ้าหากว่าใครได้นะครับคอมเมนต์มาใต้ล่างบอกจังหวัดด้วยสตางค์จะได้รู้ว่าส่วนไหนได้แล้วแต่ส่วนใหญ่คิดว่าน่าจะยังไม่ได้นะครับแต่ในส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เป็นผู้พิการที่อายุต่ำกว่า18 ปีตรงนี้เงินเข้า200แล้วแต่คนที่มีบัตรคนจนเนี่ยยังไม่เข้า200นะครับเดี๋ยวสตางค์จะเกาะติดต่อนะครับ วันนี้คลิปนี้เนี่ยที่ทำคลิปเนี่ยคือจะตามให้นะหลายคนบอกช่วยตามให้หน่อยยืนยันว่าสตางค์จะตามให้ถ้าหากว่าเข้าเมื่อไหร่ปั๊บเดี๋ยวสตางค์เนี่ยจะส่งคลิปกระจายบอกคุณผู้ชมต่อเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเครียดนะครับสตางค์จะตามให้นะถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารว่าเงินจะเข้าตอนไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้กดติดตามช่องสตางค์มีเดียทุกข่าวสารการแจกเงินสตางค์จะเกาะติดมาให้นะครับและถ้าคุณอยากรู้ว่าเงินเข้าตอนไหนกดกระดิ่งทันทีนะครับเพราะสตางค์จะแจ้งเตือนไปที่หน้าจอโทรศัพท์คุณผู้ชมเมื่อคุณได้ดูข่าวสตางค์ปั๊บไปกดเงินปุ๊บที่ตู้ ATM กรุงไทยนะครับอ่ะฝากไว้กับรายการสาระแชร์ประชารัฐคลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ถ้าสตางค์จะโพสต์คลิปอีกทีนั่นหมายความว่าคลิปนั้นเงินเข้านะครับเดี๋ยวจะไปตามข่าวให้นะ
อย่าเพิ่งหยุดคลิปวิดีโอนี้นะครับจะบอกคุณผู้ชมไว้สิทธิประโยชน์ในการรับชมช่องนี้ช่องสตางค์มีเดียนี้นะครับเรามี3รายการด้วยกันนะครับ 1. รายการสาระแชร์ประชารัฐรายการนี้คุณจะได้รับรู้เกี่ยวกับการแจกเงินของรัฐบาลทุกโครงการรายการที่2ก็คือสาระแชร์สินเชื่อเพื่อคุณ ถ้าหากว่าคุณไม่อยากเป็นหนี้นอกระบบ ถ้าหากว่าคุณอยากจะกู้เงินธนาคารใดธนาคารหนึ่ง หรือแหล่งกู้เงินที่ดอกเบี้ยไม่สูงมากและผ่อนแบบสบายๆแบบถูกกฎหมาย อย่าลืมติดตามรายการสาระแชร์สินเชื่อเพื่อคุณนะครับ และรายการที่3ครับคือรายการสาระแชร์หางานหาเงิน รายการนี้ทำขึ้นเพื่อให้กับคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังว่างงานอยู่ หรือหากคนรอบตัวของคุณกำลังมองหางาน สตางค์จะมีงานต่างๆที่เขาประกาศรับสมัครทั่วประเทศให้คุณได้รับทราบ หากว่าตำแหน่งนั้นเป็นของคุณ คุณจะมีโอกาสได้งานและได้เงินครับ และนี่คือ 3 รายการที่จะช่วยให้คุณยิ่งดูยิ่งได้เงิน อย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia